อั้มพัชราภาเผยหน้าสด โดนทักหนักเป็นเสียงเดียว ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าร้อนๆในโลกออนไลน์ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ หลังเร แมคโดนัลด์ออกมาเล่าในรายการ Rayron ถึงเบื้องหลังฉากเลิฟซีนกับซุปตาสาวอั้มพัชราภา ในภาพยนตร์เรื่อง Fake โกหกทั้งเพ ว่ามีการเล่นนอกบท โดยทั้งนี้เพจโกดังหนังได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าในไดอะเล็กหนังเดิมทีจะเป็นการแค่ฉากจูบกัน แต่เรได้เปิดเผยว่าคิดว่าเล่นให้มันผ่านๆไปก็พอ เลยไม่ได้มีการเตรียมหรือซักซ้อมกับอั้มพัชราภาจริงจัง พอถึงคิวที่จะต้องแสดงจริงปรากฏว่าเขาก็เล่นจูบปากอั้มจริงๆ แต่ผู้กำกับไม่สั่งคัดสักที เรเลยอยากลองในเมื่อได้จูบแล้วก็อยากไปให้สุด ปล่อย inner ไปเต็มที่ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าอยากจะเอาลิ้นไปประกบอั้ม แต่ติดที่ฟันของอั้มบล็อกเอาไว้ เพราะเธอไม่รู้ว่าจะต้องเล่นออกมาแบบไหน สุดท้ายภาพเลิฟซีนที่ได้เห็นในหนังเลยมาจากความไม่ตั้งใจของเรแมคโดนัลด์นั่นเอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่น หลายคนก็มองว่าเป็นการฉวยโอกาสไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานอาทิ ละเมิดจ้า สมมุตินะ คุณผู้ชายได้รับบทเกย์แต่ไม่มีฉากจูบ อยู่ๆในซีนหนึ่ง คู่ของคุณเกิดนึกจะจูบจริงขึ้นมา จะสอดลิ้นด้วย คุณแฮปปี้ไหม ถ้าไม่ก็นั่นแหละจ้า แต่นักแสดงบางคนก็อินบท สมัยก่อนไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้มาก เลยอาจจะทำลงไปเลย แต่สมัยนี้ถ้าไม่คุยกันก่อนคิดว่าเรื่องใหญ่ละจ้า เรามองว่ามันเป็นการละเมิดเขานะ ทำไมทุกคนถึงมองว่ามันขำอ่ะ ไม่เป็นมืออาชีพและฉวยโอกาส จริงๆที่ขุดมาเล่า ถ้าคนรุ่นนี้มาอ่าน เลอาจจะโดนแบนย้อนหลังได้เลย อย่างนี้เรียกว่าฉวยโอกาสไหม เกินบทและอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของวงการบันเทิงตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับอั้มพัชราภา ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภา ได้โพสต์ภาพของอั้มอวดหน้าสดให้เห็นออกสื่อแบบชัดๆ และต้องบอกเลยว่าภาพนี้ทำเอาแฟนคลับฮือฮาสุดๆ พอหน้าสดของอั้มทั้งสวยและใสมาก แถมหน้าเด็กเวอร์ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ หน้าสดสวยมากจ้า สวยที่สุดน้องอั้ม น่ารักสดใสมากค่ะ สวยที่สุด หน้าเด็กมากๆค่ะ สวยอิ่ม หน้าสดก็สวยนะ สดใสมากๆค่ะ คุณอั้ม สวยสดใสหน้าเด็กน่ารักมาก หน้าเด็กมากค่ะพี่อั้มเป็นต้น